หรือยังลูก นี่นะคะทุกคนขานี่ อันตี้กำลังจะเอาพริกใส่ลงไป ก็ได้ใส่เครื่องปั่นนะคะโอ้ใส่กะทิเยอะเลยนะคะ เข้มข้นนะคะให้มันเข้มข้นเนาะทุกคน แอมเลยเลย นะคะใส่กะทิเยอะนะคะก็ให้มันอร่อยอร่อยเนาะ เออนะคะ เห็นแล้วอยากน้ำเด้บัดนี้มาเด้อกินข้าวปุ้นมาเด้อกินน้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้นะคะทำน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ นี่นะคะทุกคน อืมค่ะแอมฮะ แล้วมองจีพาคุณยายกันไกลหนึ่งกันเนาะ
ขนม
เออ อันตียังไงจะใส่ สวัสดีจ้าอันตี้หิวขนมจีนตามเลยมาเด้อมาเด้อ ทำขนมจีนนะจ๊ะตอนนี้หม้อข้างๆเมนูอะไรจ๊ะอันนี้อันตี้เดี๋ยวต้มนะคะต้มพร้อมพริกไงนะคะเท้าไก่กับข้อไก่นะคะต้มมื้อเช้านะเด้ พอสิเฮ็ดแล้วบัดที่นี่ลืมนะเด้เปื่อยแล้วนะจ๊ะไว้เอาใส่หม้อด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ ตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เอ้ยอันตี้ก็หยุดไว้เด้ก็บอกแล้วไงว่าลืมปลาทูเมื่อเช้าเนาะไปซื้อมาแล้ว เอาใบมะกรูดด้วยเด้อ ใบมะกรูด จ้าตะไคร้ด้วย ค่ะนี่ก็อันตี้จะหั่นเลือดใส่ด้วยนะทุกคน หั่นเลือดใส่น้ำให้มันแซ่บๆเนาะเออ เดี๋ยวอันตี้หั่นเลือดกันเด้อ หั่นเสร็จแล้วเนี่ยนะอันตี้จะใส่ลงไปด้วยนี่ นี่ใส่ชิ้นใหญ่ๆเลยไม่ต้องทำชิ้นเล็กหรอก อู้กินเอง นะทุกคนไม่ได้ใส่ชิ้นเดียวนะ ทำทีนึงก็ทำเผื่อแผ่ เผื่อแผ่กันกินเลยใครอยากกินก็มากิน แต่ที่ขาดไม่ได้คือเพื่อ ทำเผื่อพ่อเผื่อแม่ด้วยนะจ๊ะ ใครอยากกินก็มากินเอา เออ เนี่ยเห็นไหม สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อเฮ็ดน้ำยากระปุ้น หม้อใหม่แล้วเออเออลืมคน ยังบ่ใหม่มันใส่ทาน มันใหม่ยากใส่ทานก็ได้เตาแก๊ส เอ๊ะจะเห่าทุนตาทำไม เดี๋ยวอันตี้ปรุงก่อนนะอันตี้ถึงจะใส่ก้อนที่สอง น่ากินมากทุกคนดูอู้ my god เครื่องจะใส่นี่หม้อ หม้อมันจะพอไหมนี่ แต่ที่แน่ๆนะคะตัวนี้อันตี้ต้องใส่ไปเลย ล้างใส่ก่อนนะคะ หม้อเดือดแล้วอันตี้ต้องใส่ก่อนนะคะตัวนี้ต้องใส่ก่อนเลย พวกนั้นน่ะมันสุกแล้ว ใส่ทีหลังก็ได้ ล้างใส่ก่อน นี่แหละพี่น้องนะ แล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดสูตรใดก็เฮ็ดเนาะอันตี้เฮ็ดสูตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บรับรับประกันความอร่อย มีอะไรบ้างอันตี้ทำให้อร่อยเยอะ มา มากินน้ำกัน และนี่นะคะอันตี้จะใส่ลงไปก่อนนะคะเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว อะไรเอ่ย นะคะ ตับไก่จ้า นี่ นี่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  ของแท้ แซ่บเบิดพี่น้อง ขอให้มีผงชูรสนะแซ่บเบิดละ เด็กก็แซ่บขอให้แต่มีผงชูรส เนาะทุกคน อีหลีนะ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อสุผู้สุคนเลย อากาศร้อนไหมคะร้อนอยู่ไหนมือเจ้าเบิ้ง เนี่ยข้างนอกนะ เบิ่งเอาเด้ออ้วน หิวเลยอ่ะโอเค มากินน้ำกันมากินกับอันตี้ นั่น นั่นตัว แนวแซ่บด้วยเนี่ยเฮ้ย คอยจะบอกว่ามันเป็นแนวแซ่บนะ เนี่ยเห็นนะโอ้โห